สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลาะรั้วอีสานทางโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง MCOT 1ของอสมทและท่านสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทางสถานีวิทยุอสมททั้ง 16 สถานีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับช่วงแรกไปติดตามรับชมประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันก่อนครับ
เลาะรั้วอีสาน
จังหวัดศรีสะเกษโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจัดโครงการอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในโอกาสครบรอบกำหนดปัญญาสัมมวาน 50 วันและครบรอบกำหนดสัตมวาน 100 วัน นักธุรกิจชาวกรุงเทพนำครอบครัวและคณะกว่า100 คนเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อทอดกฐินพระราชทานที่วัดภูธงบ้านตุมหวานตำบลโพนงามอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร คุณตาคุณยายชาวนครพนมร่วมแสดงพลังแห่งความภักดีถวายสัตย์ปฏิญาณกล่าวถวายอาลัยและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีณจุดกำเนิดภาพประวัติศาสตร์ดอกไม้แห่งหัวใจ
เลาะรั้วอีสาน
จังหวัดศรีสะเกษโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจัดโครงการอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในโอกาสครบรอบกำหนดปัญญาสมวาน 50 วันและครบกำหนดสัตมวาน 100 วัน ที่ห้องประชุมสระกำแพงใหญ่ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายเมธีสุวรรณฝ่ายรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการการดำเนินโครงการอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในโอกาสครบกำหนดปัญญาสมวาน 50 วันโดยมีนายสุริยันสารบุตรผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน นายเมธีสุวรรณฝ่ายรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าโครงการอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในโอกาสครบกำหนดปัญญาสมวาน 50 วันและครบกำหนดสัตตมวาน 100 วันจังหวัดศรีสะเกษถือเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ชายไทยได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการบรรพชาอุปสมบทบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลโดยศึกษาปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาตามแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสม วิทวศินทร์สุธารสสถานีวิทยุอสมทศรีสะเกษรายงาน
นายประเสริฐสุนทรประกาศิตนักธุรกิจชาวกรุงเทพมหานครนำครอบครัวและคณะกว่า 100 คน เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เพื่อทอดกฐินที่วัดภูธงบ้านตุมหวานตำบลโพนงามอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร นายประเสริฐกล่าวว่าการทอดกฐินในครั้งนี้ ตนมีความเชื่อและศรัทธามาก เรื่องของการทำบุญทอดกฐิน ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน เมื่อถึงช่วงการทำบุญทอดกฐิน ตนและครอบครัวก็จะพากันทำบุญทุกๆปี และที่สำคัญ ชาวบ้านที่นี่ก็ได้ร่วมทำบุญทอดกฐินด้วยกัน
ดาหารนี่ 200 กว่ากิโล
อ๋อน่าจะมาดูมาเที่ยวที่นี่มาทำบุญที่นี่กัน
จะต้องใช้เวลาเดินทางไม่ต่ำกว่า 3 ชั่วโมง
เป็นวัดที่น่าศรัทธามากนะ ผมอยู่กรุงเทพยังมาเลย คนแถวนี้ก็ต้องมาด้วยนะ
ส่วนทางด้านพระครูสังฆรักษ์กิตติมากิตบานันโท หัวหน้าสำนักสงฆ์รอยพระพุทธบาทภูธงกล่าวว่าการทำบุญนั้นหากทุกคนร่วมทำดี ยึดถือปฏิบัติแนวทางของพระพุทธศาสนาแล้ว ย่อมทำให้สบายจิตสบายใจ ครอบครัวมีสุข เป็นสิริมงคลให้กับตนเอง อย่างวันนี้มีญาติโยมเดินทางมากันเยอะ ทั้งกรุงเทพมหานครและละแวกใกล้เคียง และที่สำคัญก็เป็นกฐินพระราชทานด้วย อาตมาอยากให้พวกเราชาวพุทธได้ยึดแนวทางการทำบุญ การทำดี ส่งเสริมประเพณีเราชาวพุทธต่อๆไป
อาเจริญพรญาติโยมทั้งหลายทีนี้ว่าการที่เราสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีตรงนี้จะเป็นพลวะปัจจัยเป็นสิ่งที่ตามตัวทุกคนไป ในทุกหนทุกแห่ง ญาติโยมเคยได้ยินว่าสามีภรรยาบุตรธิดาเพื่อนที่รักจะส่งเราได้ก็ถึงแค่เชิงตะกอน ส่วนบุญกุศลคุณงามความดีที่ทุกคนที่ทำนั้น จะติดตามตัวเราไปได้ในทุกภพในทุกชาติ ที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นอนุคามินี แปลว่าสิ่งที่ติดตามตัวไปตลอด ตรงนี้อาตมาก็อยากจะฝากให้ญาติโยมทุกคนยึดมั่นถือมั่นอยู่ในศีล อยู่ในทาน และก็อยู่ในภาวนา นี่เป็นหลักของทางพระพุทธศาสนาขอเจริญพร
นันทวัฒน์ อุ่มพิมาย ทีมข่าวอสมทจังหวัดนครราชสีมารายงาน
ประเทศทุกจังหวัดด้วยนะครับ
คุณตาคุณยายชาวนครพนมร่วมแสดงพลังแห่งความภักดี จุดกำเนิดภาพประวัติศาสตร์ ดอกไม้แห่งหัวใจ ที่บริเวณทางหลวงหมายเลข 212 บ้านธาตุน้อยตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นสถานที่ที่คุณยายตุ้มจันทนิตหญิงชราวัย 102 ปี เคยถวายดอกบัวแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อพ.ศ. 2498 ครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนครพนม จนกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ดอกไม้แห่งหัวใจได้มีกลุ่มคุณตาคุณยายที่มีความจงรักภักดี ตลอดจนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน และอยากแสดงพลังแห่งความภักดี เช่นกับทุกคนที่จะไปรวมกันที่บริเวณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร แต่ด้วยวัยและสังขารที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการเดินทาง จึงได้รวมตัวกันที่บริเวณดังกล่าวแทน เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกในครั้งนี้ โดยทุกคนได้นำดอกบัวมายังจุดนัดหมาย และร่วมกันกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ กล่าวถวายอาลัย และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ก่อนที่จะนำดอกบัวที่ถือมาถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ที่มีคุณยายตุ้มกำลังถวายดอกไม้ เทศักดิ์ พนารี ทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจังหวัดนครพนม รายงาน
มหกรรมสร้างเสริมสุขภาพในกลุ่มผู้ต้องขัง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 8 อุดรธานี ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลและเรือนจำ จัดงานมหกรรมสร้างเสริมสุขภาพในกลุ่มผู้ต้องขัง ณ เรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานี การจัดงานมหกรรมสร้างเสริมสุขภาพในกลุ่มผู้ต้องขัง เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาระบบบริการสุขภาพผู้ต้องขังในเรือนจำ ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติดำเนินการภายใต้ภารกิจการบริหารจัดการกองทุนสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค
ผู้ต้องขังที่มีทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ย ในเรือนจำต่างๆมีประมาณ 300,000 กว่าคนเป็นชาย 260,000 คนแล้วก็เป็นหญิงอีก 40,000 คน สภาพความเป็นอยู่ในเรือนจำต่างๆเนี่ยค่อนข้างแออัดนะครับสถานที่ไม่พอเพียงซึ่งก็จะเป็น ปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดโรคติดต่อได้ง่ายนะครับอย่างเช่นโรคทางเดินหายใจแล้วก็โรคผิวหนังเป็นต้น ครับ ในการดูแลด้านสุขภาพ สาธารณสุขของผู้ต้องขังเนี่ยเราไม่มีโรงพยาบาลมากมายเหมือนกับ ที่อยู่ทั่วไป กับประชาชนที่บริการประชาชนนะครับจะมีโรงพยาบาลแห่งเดียวอยู่ที่กรุงเทพมีโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับแต่ว่าวิธีการเมื่อผู้ต้องขังเจ็บป่วยเนี่ยก็จะมีพยาบาลคอยดูแลคัดกรองแล้วก็
ค่ะ
ให้ยาเวชภัณฑ์ต่างๆแต่ถ้าเกินขีดความสามารถของเขาก็จะส่งไปโรงพยาบาลของจังหวัด
ไม่อยู่ ทำไมดูตกยายน้ำไม่มีเลย
ต่างๆเหล่านั้นแต่ว่ามีข้อ
พอกลับไป
กำหนดว่าจะต้อง มีผู้
ดูไม่มีอะไรเลยเงียบ
ควบคุม
หนังสือไม่มีออกไม่มีอะไร
ต่อ 2 คน
แต่พอกลับไปมี
ต่อ 1ผู้ต้องขังไปที่โรงพยาบาลแล้วก็วิธีการก็ไม่ได้
คนที่อยู่เก็บ
พิเศษกว่าประชาชนทั่วไปเพราะเขาก็ต้องเข้าคิวเหมือนกันตรงนี้เป็นปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมดูแลด้วยนะครับ
ไม่ดูดู
ค่ะ
ไม่มีอะไร
สำหรับงบประมาณที่ทาง
บอกได้
กระทรวงยุติธรรมได้รับเนี่ย
เรีย
มีเพียง136 บาทต่อคนต่อปีเท่านั้น ซึ่งก็ไม่เพียงพอ ปัญหาอันนี้เนี่ยวันนี้ก็ได้มีโอกาสที่มาประชุมร่วมกัน 3 ฝ่าย
สบาย เดี๋ยวลองตัด
คือสำนักงานหลักประกัน
เดี๋ยว
สุขภาพแห่งชาติเขต 8 แล้วก็
นี่ที่โมแทน
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จัดให้ มีผู้แทนจากสาธารณสุขจังหวัดผู้อำนวยการโรงพยาบาลนี่คือฝ่ายที่2นะครับ
ค่ะ
ฝ่ายที่3ก็คือกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ก็มีทางกรมราชทัณฑ์ เองแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้อง
ตก
ทั้ง3ฝ่ายเนี่ยมาร่วม คุยกันเพื่อจะแก้ปัญหาในส่วนนี้ที่
ย้าย ไปเอา
ความเป็นไปได้เนี่ย
ขอย้าย
คิดว่า ผลการประชุมครั้งนี้มีความน่าจะเป็นที่เราจะ
รู้อะไรต้องย้ายเขาแบบ
ได้รับ งบประมาณเพิ่มขึ้นเพื่อไปช่วยเหลือให้กับผู้ต้องขัง
ที่ป้องกันเงิน หัวหน้างาน
เพราะว่าผู้ต้องขังเนี่ยถือว่าเป็น
ที่บอกเปิดหน้าสุขภาพ
ประชาชนคนหนึ่ง
ไม่เกี่ยวอะไรกับได้
ควรจะมีสิทธิ์ได้รับ
แก
การบริการทางสาธารณสุขที่เท่าเทียมกัน
การพิชชาเชมูลทีมข่าววิทยุอสมทอุดรธานีรายงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดสัมมนาพลิกธุรกิจสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 และ SME 4.0 เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ห้องประชุมโรงแรมอาวานีขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น นางอัชกาศรีบุญเรือง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นประธานเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ พลิกธุรกิจสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 และ SME 4.0 โดยมีนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวต้อนรับ และนำผู้เข้าร่วมสัมมนากล่าวถวายความอาลัยและยืนสงบนิ่ง 99 วินาที เพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จากการที่รัฐบาลได้ดำเนินการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมไทยมาอย่างต่อเนื่อง และปัจจุบันประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคปฏิรูปเศรษฐกิจ สู่ประเทศไทย 4.0 ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมได้ผลักดันการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมไทย สู่อุตสาหกรรม 4.0 รวมทั้งการพัฒนาและยกระดับวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME ให้มีประสิทธิภาพและมีรายได้เพิ่มขึ้นทำให้สามารถเติบโตและแข่งขันได้ ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศอย่างยั่งยืน เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมตามนโยบายดังกล่าว กระทรวงอุตสาหกรรมจึงได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และสถาบันการเงินกว่า 13 หน่วยงาน เพื่อถ่ายทอดแนวนโยบายของรัฐ และแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมยุค 4.0 และตามแผนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมฉบับที่ 4 เพื่อให้ผู้ประกอบการ SME ได้รับบริการของหน่วยงานภาครัฐอย่างครบถ้วนและทั่วถึง โดยมีเป้าหมายการจัดสัมมนา 12 ครั้งทุกภูมิภาคสำหรับจังหวัดขอนแก่นเป็นครั้งที่ 5 โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 ซึ่งมีเขตรับผิดชอบ 6 จังหวัด ได้แก่จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร และสกลนคร ที่มีจังหวัดที่ถูกจัดตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ คือมุกดาหาร โดยมีอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพในพื้นที่ เช่น อุตสาหกรรมเกี่ยวกับโรงสี โรงงานแปรรูปมันสำปะหลัง โรงงานน้ำตาล และอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการเกษตรและอาหารแปรรูป ซึ่งมีสาขาอุตสาหกรรมที่สอดรับกับนโยบายและทิศทางการพัฒนาของรัฐบาล เพื่อให้การผลักดัน SME ในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ เกิดผลสัมฤทธิ์การเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพสามารถเปลี่ยนผ่านจากโครงสร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเพิ่มมูลค่า ไปสู่โครงสร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมสร้างมูลค่า เพื่อก้าวสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 ได้อย่างรวดเร็ว การสัมมนาในครั้งนี้ กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ภาครัฐเอกชน รวมกว่า 500 คนจาก 6 จังหวัด ในเขตรับผิดชอบของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 ขอนแก่น มีผู้ประกอบการ SME นำสินค้ามาแสดงและจำหน่ายให้กับผู้เข้าร่วมงานด้วย อรุณีบัวมาทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจังหวัดขอนแก่นรายงาน
ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งและกลับมาติดตามรายการเลาะรั้วอีสานในช่วงที่ 2 ครับ
เลาะรั้วอีสาน เลาะรั้วอีสาน
ช่วงนี้นำคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเลาะรั้วอีสานทางโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง MCOT 1 ของอสมทช่วงนี้ไปติดตามรับชมประเด็นข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อครับ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางไปที่มณฑลทหารบกที่ 210 ค่ายพยอดเมืองขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจกำลังพลและชาวนาที่นำข้าวเปลือกรอบปี 2559/60 มาจำหน่ายให้กับทางมณฑลทหารบกที่ 210 ที่จัดทำโครงการซื้อข้าวเปลือกร่วมกับผู้ประกอบการในราคาที่สูงกว่าราคาท้องตลาดเพื่อช่วยเหลือชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อนก่อนที่โครงการช่วยเหลือของรัฐบาลจะออกมาโดยมีนายสมชายวิทย์ดำรงผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพลตรีอัจสิงหสถิตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 ให้การต้อนรับพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจากที่ได้พูดคุยได้ดูได้ฟังบรรยายพบว่าสมัยก่อนเวลาที่พี่น้องชาวนานำข้าวไปขายจะได้เงินช้าไม่ตรงเวลาไม่ครบจำนวนหรือบางทีก็ไม่สะดวกแต่พอนำมาขายที่มณฑลทหารบกที่ 210 ทำให้ได้ทั้งความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการตรวจวัดคุณภาพข้าวทำให้ต่อไปจะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบตลอดจนได้ราคาที่สูงกว่าท้องตลาดเพราะมีทั้งผู้ที่ใจบุญมาช่วยรับซื้อโดยขึ้นอยู่กับคุณภาพข้าวถ้าดีก็ได้ราคาสูงแต่ถ้าต่ำก็ลดลงมาตามลำดับอย่างไรก็ดีเมื่อเปรียบเทียบกับราคาท้องตลาดแล้วยังถือว่าได้ราคาที่สูงกว่าอีกทั้งเมื่อขายเสร็จสามารถรับเงินกลับได้เลยทันทีซึ่งต้องขอชื่นชมทางจังหวัดนครพนมและมณฑลทหารบกที่ 210 ตลอดจนผู้ประกอบการโรงสีและหน่วยงานต่างๆที่มีการบูรณาการในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวนาถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่ออกมาช่วยเหลือทุกคนระหว่างรอยต่อก่อนที่มาตรการใหญ่จะสมบูรณ์ออกมา
จากที่ได้พูดคุยได้ดูได้ฟังบรรยายก็คือสมัยก่อนก็การไปขายของเนี่ยขายข้าวเนี่ยเขาก็อาจจะได้เงิน คือได้เงินแต่เพียงว่าได้ทยอยได้บ้างช้าบ้างไม่สะดวกบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็มีนะครับแต่เพียงแต่ว่าครั้งนี้เขาตะกี้บอกว่าได้ความรู้ว่าข้าวเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ควรจะเป็นยังไงได้ราคาเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับคือที่นี่ก็กำหนดราคาที่สูงสูงเพื่อช่วยชาวบ้านนี้ก็มีผู้ที่ใจบุญได้บริจาคเงินแล้วก็มารับซื้อในเกณฑ์แล้วถ้าตรวจคุณภาพดี ก็ได้ราคาสูงแต่คุณภาพต่ำลงก็จะมีเกณฑ์ราคาแต่ว่าถือว่าทั้งหมดก็เป็นราคา ที่สูงกว่าเพื่อ เป็นการช่วยเหลือนะครับให้กำลังใจและทุกคนมีความสุขคือ พอขายปุ๊บ ได้เงินเลยนะครับแล้วก็โรงสีก็จะมารับตรงนี้เองซึ่งโรงสีก็จะเป็นผู้ที่มีใจบุญนะครับเป็นท่านที่มาช่วยเหลือต่างๆแล้วก็ตรงนี้ต้องชื่นชมว่าเป็นโครงการที่ดีอันนี้ก็เป็นการที่บรรเทาในขั้นต้นก่อนที่มาตรการใหญ่ที่จะสมบูรณ์ 100% ที่ออกมาซึ่งตอนนี้มาตรการออกมาแล้วแต่เพียงแต่ว่า อันนี้เป็นช่วงในระหว่างรอยต่อนะครับเราก็ ทราบว่าทำไปช่วงหนึ่งก็ ท่านก็ขยายไปอีกนะครับตรงนี้ก็ถือว่า ผมชื่นชมนะทางจังหวัดนครพนมเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีพลังการนำของท่านผู้ว่าคน ทำเหมือน เป็นครอบครัวเดียวกันหมดนั้นช่วยกันทุกคนมีความสุขมาขายข้าวที่นี่มีเลี้ยงข้าวกลางวันด้วย นะครับก็ต้องขอบคุณแล้วก็ได้บอกชาวนาหรือผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะชาวนาเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรก็ขอให้บอก
เทศักดิ์พนารี ทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจังหวัดนครพนม รายงาน
มหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิดพื้นที่ขายข้าวช่วยเกษตรกรรายได้ถึงมือชาวนาไร้พ่อค้าคนกลาง เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมารองศาสตราจารย์ดร.กิตติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานจัดการแถลงข่าวโครงการมข.เพื่อชาวนา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตราคาข้าวตกต่ำโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิดพื้นที่ให้เกษตรกรชาวขอนแก่นขายข้าวฟรีจำหน่ายให้ผู้บริโภคโดยตรงขายในราคาไม่สูงกว่าที่ผู้บริโภคสามารถหาซื้อได้ในท้องตลาดพร้อมส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับกระบวนการขายการผลิตและการเพิ่มมูลค่าราคาข้าวแก่ชาวนาเพื่อกระตุ้นรายได้ให้ถึงมือชาวนาโดยตรงมุ่งเป้าจำหน่าย 20 ตันภายใน 1 สัปดาห์โดยใช้ระบบเปิดจองยอดซื้อเน้นสถานที่รัฐเอกชนรายใหญ่อาทิโรงพยาบาลโรงแรมบริษัทห้างร้านและลูกค้าในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนอกจากนี้ยังเปิดขายณศูนย์จัดจำหน่ายณอุทยานเกษตรศาสตร์นำนักศึกษาอาสาสมัครที่เป็นลูกชาวนามาให้บริการเพื่อเข้าถึงความต้องการของชาวนาและผู้บริโภคการเปิดพื้นที่ในครั้งนี้เป็นการร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนหลายหน่วยงานอาทิคณะเกษตรศาสตร์สมาคมศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์สภาเกษตรจังหวัดขอนแก่นและเกษตรจังหวัดขอนแก่นรับผิดชอบเรื่องการชี้แหล่งข้าวประสานชาวนาและกลุ่มเกษตรกรเพื่อนำข้าวมาจำหน่ายพร้อมอำนวยความสะดวกในการจำหน่ายสำนักงานประสานความร่วมมือพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือมหาวิทยาลัยขอนแก่นทำหน้าที่ระดมนักศึกษาในการประชาสัมพันธ์จัดบรรจุข้าวจัดวางและจัดส่งข้าวตามออเดอร์คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีรับผิดชอบเรื่องการหาลูกค้ารายใหญ่การจัดระบบการสั่งซื้อระบบการขายและระบบบัญชีนอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากศูนย์บ่มเพาะธุรกิจเพื่อสังคมการเกษตรแบบประณีตเพื่อนพึ่งพาคณะและหน่วยงานต่างๆในมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกหน่วยงานในการช่วยประชาสัมพันธ์เชิญชวนบุคลากรและประสานงานหาลูกค้าทั้งรายใหญ่และรายย่อยเพื่อให้ชาวนาได้มีโอกาสจำหน่ายข้าวได้มากที่สุดอรุณีบัวมาทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจังหวัดขอนแก่นรายงาน
แถลงข่าวผลการดำเนินงานคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอุดรธานี สำนักงานคลังจังหวัดอุดรธานีจัดแถลงผลการดำเนินงานของคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอุดรธานีประจำปีงบประมาณ 2559 ณ โรงแรมประจักราจังหวัดอุดรธานี การแถลงผลการดำเนินงานของคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอุดรธานีประจำปีงบประมาณ 2559 และประชาสัมพันธ์นโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลและกระทรวงการคลังให้แก่สื่อมวลชนผู้ประกอบการและส่วนราชการในจังหวัดอุดรธานีเพื่อรับทราบผลการดำเนินงานและมาตรการเร่งด่วนของรัฐบาลและกระทรวงการคลังอันเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดอุดรธานีโดยมีผู้เข้าร่วมงานแถลงข่าวประกอบไปด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังและสื่อมวลชน การพิชาเชมูลทีมข่าววิทยุอสมทอุดรธานีรายงาน
โรงงานผลิตสารบำรุงดินหลังพลาสติกคลุมบ่อน้ำกากสาเกิดรั่วทำให้ส่งกลิ่นรบกวนชาวบ้านทุ่มงบกว่า 50 ล้านผู้บริหารมั่นใจในระยะเวลา 3 เดือนสามารถดำเนินการไม่ให้มีแก๊สส่งกลิ่นรบกวนยืนยันสารบำรุงดินจากน้ำกากสาอ้อยเป็นประโยชน์ต่อภาคการเกษตรที่โรงงานผลิตสารบำรุงดินปุ๋ยอินทรีย์ริมถนนน้ำพองกระนวนบ้านสนามบินตำบลพังทุยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนายนิรุตปัญญาสิทธิ์กรรมการและผู้จัดการโรงงาน KMS บริษัท KSL Material Supply จำกัดเผยว่าจากกรณีที่กลิ่นจากโรงงานส่งผลกระทบกับประชาชนรอบๆบริเวณโรงงานว่าปัญหาจากเรื่องกลิ่นที่เกิดขึ้นจากบ่อเก็บวัสดุปรับปรุงดินชนอกน้ำกากสาเกิดแก๊สชีวภาพจำนวนมากเครื่องสูบแก๊สเพื่อนำไปเผาทิ้งเกิดเสียขึ้นมาทำให้ผ้า HDPE ผ้าที่คลุมบ่อโป่งพองออกมาก่อให้เกิดอุบัติเหตุผ้าปริแตกแก๊สชีวภาพจึงออกมาข้างนอกส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2559 ซึ่งโรงงานได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคือซ่อมรอยแตกของผ้า HDPE ที่คลุมบ่อวัสดุปรับปรุงดินชนิดน้ำกากสาเรียบร้อยแล้วติดตั้งเครื่องเผาแก๊สสำรองแทนและทำการเผาแก๊สชีวภาพระหว่างที่รออะไหล่เผาแก๊สตัวหลักโดยขณะนี้กลิ่นที่เหม็นไม่มีแล้วสำหรับการแก้ไขระยะยาวนั้นทางบริษัทจะดำเนินการไม่ให้เกิดแก๊สที่บ่อเก็บวัสดุปรับปรุงดินชนิดน้ำกากสา โดยจะดำเนินการแยกวัสดุปรับปรุงดินชนิดน้ำสด กากสาสด และวัสดุปรับปรุงดินชนิดน้ำที่มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ออกจากกัน โดยจะทำการขุดบ่อแยกเก็บคนละบ่อ โดยไม่ให้ผสมกันโดยเด็ดขาด เพื่อไม่ให้เกิดแก๊สขึ้นมานายนิรุตกล่าวอีกว่า โดยทั้งนี้ทางบริษัทได้ตั้งงบประมาณจำนวน 50 ล้านบาท เพื่อดำเนินการขุดบ่อ พร้อมปูผ้าพลาสติกรองพื้น และคลุมบ่อด้านบน โดยจะเริ่มดำเนินการแล้วเสร็จอีก 3 เดือนข้างหน้า
คือปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาก็
ซึ่งวิธีการนี้ทางเรามีความมั่นใจ
จากบ่อ วัสดุปรับปรุงดินเรา
99% ว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับชุมชนรอบๆโรงงาน
นะครับ เกิดแก๊ส ชีวภาพ เกิดขึ้นมาจำนวนมาก
ทางนี้ยืนยันว่าสารบำรุงดินชนิดน้ำที่มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืชเนื่องจากมีธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมครบถ้วนเหมาะกับพืชทุกชนิดซึ่งทางบริษัทยังได้ทำแปลงสาธิตเกษตรอินทรีย์โดยใช้สารบำรุงดินชนิดน้ำแทนปุ๋ยเคมีจำนวน
แล้วทำให้ผ้าคลุมแตก นะครับ เนื่องจากเครื่องสูบแก๊สไปเผาทิ้ง เสีย เราก็ได้แก้ไขเบื้องต้นก็คือ เรา ได้ทำการซ่อม รอยแตก นะครับ อันที่สองเราใช้เครื่องเผาแก๊สสำรอง ดูดแก๊สมาเผาทิ้ง นะครับ อันนี้เป็นการแก้ไขเบื้องต้น
35 ไร่
แต่ในระยะยาวหลังจากที่เราได้ไปทำกับกรรมการบริษัทกรรมการบริหาร
หลังโรงงาน ซึ่งเป็นโครงการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ของพ่อหลวงอีกด้วยจากนั้นจะได้มีการเดินทางไปเข้าชมแปลงเกษตรอินทรีย์ที่ใช้วัสดุบำรุงดินชนิดน้ำ
เราก็มีแนว ความคิดว่า เราจะทำไม่ให้มีกลิ่น ก็คือเราจะ
ซึ่งมีการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์
กำจัดปัญหา
ขุดบ่อเลี้ยงปลาแบ่งกันเป็นส่วนๆณรงค์ฤทธิ์บุรครภาพและข่าว
ที่ต้นเหตุเลย
ต่อตระกูลสิทธิพรหมสถานีวิทยุอสมทจังหวัดขอนแก่น รายงาน
และทั้งหมดนี้คือรายการเลาะรั้วอีสานในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับชมและรับฟังสรุปข่าวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์โดยทีมข่าวสถานีวิทยุอสมททั้ง 16 สถานีในภาคอีสานได้เป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีครับ
เลาะรั้วอีสาน